ดึงดึงอุ้ย
มันไหลเองได้
เขย่าอุ้ยเขย่า เอ้า ออมเล็ตโยนไปโดนบ้านคนอื่นแล้วครับ บ้านพี่ก่อสร้างเขานี่คนงานเขาเอ้าทำไมโยนไปโดนบ้านเขาอ่ะ
ลูกย้อนไม่ตรง
นี่นะ
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ อยู่กับพี่ออมเล็ตแล้วก็น้องเชเบตกันนะครับวันนี้พ่อเอ็มมีของเล่นมาลองให้เล่นนะครับมันคือ Happy Baby Balloon เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับว่า เป็นยังไงนะพี่ออมเล็ตแกะเลย
โอเค
ไหนแกะมาสิ
ปึ๊บ
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง โอ้โหมันก็เป็นท่อที่
ป๊าป๊า
ต่อกับ สายยางนะครับแล้วก็จะมีน้ำออกมาตรงนี้เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยดีกว่านะครับผมนะท่อน้ำอยู่ตรงนี้ละพี่ออมเล็ตเขาจะเปิดน้ำนะครับสายยางก็อยู่ตรงนี้นะเพื่อนจะจับไว้นะมาเปิดน้ำเลย เปิดให้สุดเลย โอ้ยพองไหมอุ้ยพองแล้วเดี๋ยวพ่อเอ็มบอกให้ปิดต้องรีบปิดนะ มีลูกโป่งพวกนี้มันจะแตกแน่ๆ
เฮ้ยป๊าป๊ามันแตกแดง
โอ้มันมีอันที่รั่วด้วยนะครับเพื่อนๆเห็นไหม อ้าวเปิดมาเปิดมาเรื่อยๆอย่าเพิ่งปิดนะมันยังไม่ใหญ่เลยครับเพื่อนๆหรือว่ามันใหญ่ได้แค่นี้ใครเคยเล่นแล้วคอมเมนต์บอกพ่อเอ็มหน่อยนะครับ
มันใหญ่ได้เยอะมากแล้วต้องโยนค่ะ
หรอมันใหญ่กว่านี้ได้ไหมอุ้ยมันใหญ่ขึ้นแล้วมันใหญ่ขึ้นแล้วอุ้ยเริ่มหนักแล้วมือพ่อเอ็มสั่นเลยดูดิมือพ่อเอ็มสั่นเลยอะหนักมาก พอยังดิ พอยังคะ หรือยัง รอให้มันแตกก่อนไหม <laughs> อุ้ยมือพ่อเอ็มสั่นแล้วไปวางก่อนหนักหนักแป๊บนึงอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดเอาอีก โอ้ย โอ้โหพี่ออมเล็ตโอ้ยอุ้ยแตกแล้วหนึ่งลูกครับแต่ว่ามันเริ่มใหญ่เกินไปละปิดละปิดละปิดละมาปิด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 
แล้วก็เอาออก
แล้วก็เอาออกนะ นี่นะครับเพื่อนๆมันก็จะมีหนังยางรัดไว้ให้แล้วนะครับแล้วมันก็เสียบท่อส่งน้ำไปนะเราต้องดึงออกนะครับเนี่ยดึงแล้วมันก็จะหลุดนั่นแหละดึงออกให้หมดเร็วก่อนที่มันจะแตกดึงออกให้หมด
เฮ้ยได้แล้ว
ดึงออกเอาเชเบตช่วยกันดึงออกเร็วเชเบตกลัวนะครับเอาดึงออกช่วยกันดึงออก เอาดึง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  เร็วพี่ออมเล็ตดึงเร็วเร็วโอ้โหพี่ออมเล็ตเก่งมากครับนี่เราได้หลายลูกแล้วเดี๋ยวเราเอาไปเฟี้ยงอัดกำแพงกันดีกว่าเอาไหมเราไปเฟี้ยงอัดกำแพงแบบ เยลลี่ลูกตาดีกว่าเอาไหมอุ้ยเร็วเร็วเร็วแล้วมันจะแตกหมดแล้ว เอารีบดึงรีบดึงพอเอ็มถ่ายอยู่มือไม่ว่างเอาดึงดึงดึง อุ้ย
มันไหลเองได้
เขย่าอุ้ยเขย่าเองได้หมดเลยแจ๋วจริงๆ
ยาฮู
<laughs> เราออกไปเล่นข้างนอกกันนะครับไป ตอนนี้เด็กๆก็ช่วยกันเก็บนะครับเพื่อเราจะเอาลูกโป่งน้ำเนี่ยไปเล่นนะเราไปเฟี้ยงอัดกำแพงหรือไปโยนเล่นดีกว่านะแต่เล่นเสร็จแล้วเราต้องเก็บด้วยนะคะรู้ไหม
ค่ะ
เพราะไม่งั้นมันจะเป็นขยะนะ
ต้องเก็ บ ที่มันเป็นแบบเนี้ย
ต้องเก็บเปลือกมันใช่ไหมใช่ค่ะไม่งั้นมันจะสกปรกคนอื่นนะอันไหนรั่วไม่ต้องเอามาก็ได้เชเบตอันนี้มันรั่วเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม มาทุกคนเดินตามมาตอนนี้พ่อเอ็มนะครับก็ทำการถือเจ้า bubble ลูกโป่งนี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปโยนเล่นกันให้สะใจนะ
อุ้ยทำไมแตกอะ
ระหว่างทาง น้องเชเบตก็ถือตกแตกเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเราไปเล่นตรงสวนกันนะครับนี่เต็มเลย แล้วเราก็มาถึงกำแพงของเราเลยนะครับ แล้วก็ลูกโป่งก็จะรออยู่ตรงนี้แล้วนะพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเราลองปาอัดกำแพงดูนะเดี๋ยวรอพี่เลยคนแรกอย่าเพิ่งเพียงแรงๆนะ หนึ่งสองแรงๆสิท่าไม่มีแรงเลย เอ๊ะท่าไม่มีแรงเลย เอาให้น้องบ้างให้น้องบ้างเอาน้องหยิบเลยลูกน้องหยิบลูกเล็กนี่ หยิบลูกเล็กนี่ลูกเล็กอยู่นี่นี่ลูกเล็กนี่ น้องไม่ยอมเอาลูกเล็กด้วยนะครับลูกนี้มันรั่วด้วยอ่ะเฟี้ยงไป เอาแตก โอ้โห เดี๋ยวดูพ่อเอ็มโยนขึ้นฟ้านะ ดูลูกนี้นะ หนึ่งสอง เอาเลยโยนขึ้นฟ้าสิ เอา ออมเล็ตโยนไปโดนบ้านคนอื่นแล้วครับ บ้านพี่ก่อสร้างเขานี่คนงานเขาเอาทำไมโยนไปโดนบ้านเขาอะ
ลูกย้อนไม่ตรงอ่ะ
ลูกต้องทำยังไงอะอย่างเงี้ย
ปีน
ปีนไปทำไมอะ ลูกไปโยนโดนบ้านเขาได้ยังไงอะ
ลูก
ลูกตะโกนบอกเลยขอโทษค่ะ ตะโกนบอกเขาเลย เร็วทำโดนบ้านเขาอะขอโทษด้วยรู้ไหมตะโกนบอกเขาเลย
ขอโทษค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจค่ะ
ไม่ตั้งใจค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจนะครับขอโทษนะครับต้องระวังนะรู้ไหม
ดู
มายังเหลืออีกเพียบเลยดูพ่อเอ็มโยนนะ
ดู จ้า
โอ้โห
ป๊าป๊าดู
มาเดี๋ยวดูป๊าป๊าเดี๋ยวดูพ่อเอ็มเดี๋ยวดูพ่อเอ็มเฟี้ยงอัดกำแพงนี้นะครับดูนะ
ป๊าป๊าดู
เอาเฟี้ยงไป ลูกมันเล็กอะออมเล็ตเอาลูกใหญ่ๆดิเชเบตอะเชเบตลองดู ไอ้ยา
ไม่เอาแล้วป๊า
ดูพ่อเอ็มนะครับ จะโยนลูกนี้ขึ้นไปบนฟ้านะครับ
ป๊าดู
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวขอป้าขอทำสวยก่อนนี่นะ
อันนี้ลูกใหญ่
อ่ะ เพียงแรงๆหนึ่งสอง เอ้ยทำไมไม่มีแรงกันเลยเด็กๆพวกนี้เนี่ยเจเบตไม่เล่นเหรอคะ เจเบตไม่เล่นเหรอคะ ไม่เล่นเจเบตไม่ชอบความรุนแรง ดูพ่อเอ็มนะครับเดี๋ยวเฟี้ยงอัดกำแพงดอกนี้นะเอ้าเฟี้ยงใส่น้องซะแล้ว ทุกคนหลบ โอ้
ไม่กระจกอ่ะ
ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วสนุกมากเลยนะครับเพื่อนๆซื้อมาแค่20 บาทเองนะ โอ้ยโอ้โหจะเฟี้ยงใส่ป๊าป๊าเหรอ นี่นะ นี่นะ มา ป๊าป๊าตายเลยเจ้าไปบอกว่าป๊าตายมาหนึ่ง เฮ้ยสองลูกเลยเหรอ ไอ้ ถึงตาข้าแล้วไป เจ็บเลยเจ็บเลยอ่ะป๊าป๊าว่าเฟี้ยงอ่ะกำแพงสนุกกว่าจะหมดแล้วนะครับเพื่อนๆนี่
หมดแล้ว
20 บาทเล่นสนุกมากเลย แล้วดอกนี้พ่อเอ็มจะปาอัดกำแพงเต็มแรงเลยนะ หนึ่ง สอง อันนี้เอาเฟี้ยงเลยไปเฟี้ยงอะไรก็เฟี้ยง พี่ออมเล็ตนี่ไม่มีแรงเอาซะเลยนะ
หมดแล้ว
หมดแล้วทุกคนเห็นอะไรบนพื้นไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันคืออะไรคะ มันคือขยะใช่ไหม เราต้องช่วยกันเก็บนะน้องเชเบตได้เล่นหรือเปล่า น้องเชเบตไม่ช่วยเล่นไม่ได้เล่นนะน้องเชเบตไม่ได้เล่นแต่ก็ต้องช่วยนะโอเคนะคะมาเรามาเริ่มเก็บขยะกันมาเก็บขยะเร็วใครเก็บขยะได้เยอะคนนั้นชนะ เร็วเนี่ยขยะเป็นสีๆเนี่ยของเราทั้งนั้นเลย ต้องเก็บให้หมดนะ เล่นเสร็จแล้วก็อย่าลืมเก็บนะครับเดี๋ยวพ่อเอ็มไปหาเก็บให้ทั่วทั้งกำแพงครับมันจะได้ไม่เป็นภาระของคนอื่นนะครับ เป็นไงครับคลิปนี้สนุกไหมครับผม เราก็เก็บกันไปนะครับ ขยะที่เราเล่นนะครับ ไหนคะเก็บมาเลยน้องเชเบตเก่งมากค่ะพี่ออมเล็ตก็ช่วยกันเก็บนะครับ ในทุกกิจกรรมที่เราเล่นกันนะครับก็ฝึกความรับผิดชอบให้เด็กๆด้วยนะครับสอนให้เด็กๆรู้จักรับผิดชอบต่อตัวเองแล้วก็รับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวมด้วยนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พ่อเอ็มและเด็กๆก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับบ๊ายบาย เชเบตบ๊ายบายหนูเก่งมากนะลูกไม่ได้เล่นยังช่วยเขาเลย เอาเก็บให้หมดเก็บหมดไปช่วยกันเก็บหมด ขอตัวไปเก็บก่อนนะครับ
เล่นเสร็จแล้วอย่าลืมทิ้งขยะด้วยนะคะ
เล่นเสร็จแล้วอย่าลืมทิ้งขยะกันด้วยนะครับโอเคเก่งมากบายกลับบ้านได้